ตอนนี้เหล่าสมาชิกในครอบครัว คงจะลำบากใจกันน่าดูนะครับ คิดไม่ตกว่าจะเลือกเข้าข้างใคร แต่ก่อนจะไปฟังผล Family Vote ตอนนี้เรามาดูผลโหวตของผู้ชมในห้องส่งกันก่อนครับ
กลับเข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวนะครับ และช่วงนี้เราจะทราบผลโหวตนะครับของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งของเรา ซึ่งวันนี้ผลโหวตสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โห และผู้ที่คว้าผลโหวต แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไป ได้แก่ คุณนกครับ แม่ คุณนิ้งได้ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ คุณผู้ชมที่ชมรายการนั้นเชื่อในแนวความคิดในการประกอบธุรกิจครอบครัวของทางคุณนกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นผลโหวตของเหล่าสมาชิกในครอบครัวนะครับ ขอเชิญสมาชิกทุกๆท่านที่หน้าเวทีเลยครับ เอาละออกมายืนพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะครับ กดดันไหมครับคุณนิ้ง ไม่กดดันคุณนกกดดันไหมครับ นิดนึงนะ แต่เราคว้าไปแล้ว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้ชมในห้องส่ง มาถึงผลโหวตของเหล่าสมาชิกในครอบครัว ผมจะให้คนที่เทผลโหวตนะครับ ให้กับคุณนิ้ง ก้าวออกมาด้านหน้า สองก้าวครับ เชิญครับ โอ้โห เหล่าสมาชิกในครอบครัวก็เชื่อในแนวความคิดของการประกอบธุรกิจในครอบครัวของทางคุณนก เชิญสองท่าน ทางด้านคุณนิ้งเลยครับ เอาละครับทั้งสามท่านมายืนข้างๆคุณนก ผมจะถามคุณแม่ คุณแม่ครับทำไมคุณแม่ถึงเชื่อในแนวความคิดในการประกอบธุรกิจในครอบครัวของทางคุณนิ้งครับ
ก็คิดว่าธุรกิจเรามั่นคงดีแล้วเหมือนนกบอก
อืม
เราก็ควรจะมีหาสินค้าที่โรงงานเรามีกำลังการผลิตไม่ชำนาญหรือไม่พอ
อืม ครับ
เราก็ไปหาข้างนอกมาเพื่อเพิ่มรายทางธุรกิจให้เยอะ
อืม ควรจะแตกลายสินค้าอย่างที่คุณนิ้งได้บอกไป
ให้เยอะขึ้นค่ะ ใช่ค่ะก็เลยสนับสนุนความคิดของนิ้งค่ะ
แสดงว่าคุณน้าเนี่ยเชื่อแนวความคิดของทางคุณนกไม่เชื่อคุณนิ้งเลย ไม่อยากจะกระจายสินค้าเหรอครับ ให้มันมีหลากหลายเนี่ยคนเข้ามาดูมันเยอะแยะเลยครับคุณน้าครับ
ไม่ใช่ไม่เชื่อค่ะ
เหรอฮะ
แต่เพียงแต่ว่าเออนิ้งนี่ก็คือเด็กรุ่นใหม่อะค่ะ เทคโนโลยีใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ แต่ว่าอย่างมันยังไม่ใช่เวลานี้มันต้อง
มันต้องรอเวลามากกว่านี้
ใช่ค่ะตรงนี้มันเร็วไป
ก็เลยเชื่อในแนวความคิดของทางคุณนก
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่นี่ก็คือผลโหวตของเหล่าสมาชิก ท้ายที่สุดต้องไปถามท่านประธานสูงสุดนู่นเลยครับ อาจารย์เสาวณีครับ มีความคิดเห็นอย่างไรครับ
เคสนี้เนี่ย commentator เนี่ยก็รู้สึกว่าจะบอกว่าตัดสินใจลำบากนะแต่ว่าผลโหวตออกมาเนี่ยมันไม่สูสีเลยคือทั้งหมดเทให้ คุณนกหมดเลย ตอนนี้อาจารย์ต้องตัดสินใจนะ แล้วก็มีความลำบากใจเช่นกับตอนที่ commentator ว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกัน
ครับ
จากพี่ชายพี่แท้ๆใช่ไหม
ใช่ครับผม
พี่ชายแท้ๆ ตอนที่ทั้งคู่เนี้ย น้องทั้งสองเนี่ยโตกันมาซึ่งอายุเท่าไหร่นะคุณนก
เอ่อยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกเองแล้วก็นิ้งอะลูก
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามห่างกันประมาณสามปีเขาต้องเล่นกันมาแต่เด็กๆถูกไหม
ใช่ครับ
เวลาที่เขาเด็กปกติที่เล่นกันมันก็ต้องมีการทะเลาะกันบ้างปกติใครชนะ
ดูเดี๋ยวโทษนะครับอาจารย์ดูจากหน่วยก้านแล้วผมว่าคนสูงครับอาจารย์ฮะ
คนพี่ชนะครับ
น่าจะถึงก่อนฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นจริงไหมที่ที่แตงโมว่าคนที่เล่นกันแล้วทุกครั้งเนี่ย นกก็จะเป็นคนได้อันนั้นไปแล้วก็นิ้งก็จะต้องยอมพี่ป่ะ
<laughs> ส่วนใหญ่ใช่ครับ
ส่วนใหญ่โอเคนะทั้งคู่เนี้ยนะ เรียนเก่งมากนะคุณแม่น่าภาคภูมิใจนะ ไปเรียนที่บาร์หนึ่งคนด้านการตลาดอีกคนเรียนที่ Imperial College อังกฤษทั้งคู่แล้วอยู่ดังทั้งคู่นะด้านการตลาดทั้งคู่ธุรกิจของครอบครัวเนี่ย ทำตู้อันนี้มาตั้งแต่คุณปู่ละสี่สิบปีทั้งสองสาวเนี่ยแทบจะเรียกว่ามากู้ธุรกิจ ที่ทำมาแต่สมัยคุณปู่นะ คือถ้าเกิดเขาไม่มาปรับลุคสร้างแบรนด์ให้มันนะอาจจะหายไปนะฮะแต่สองสาวเนี่ย เรียกว่ามาเริ่มต้นสตาร์ทอัพธุรกิจในแบรนด์ Hako คำถามต่อไปที่จะถามเนี่ยถามนกการที่นกเนี่ยร่วมกับน้องสาวกับน้องนิ้งเนี่ยที่จะสตาร์ทอัพธุรกิจ กอบกู้มาสร้างแบรนด์ Hako ซึ่งก็ไปได้ดีมากถึงแม้เวลามันสั้นมี vision หรือมีวิสัยทัศน์ ที่จะมองธุรกิจอันนี้นะ ในอนาคตเนี่ย มันจะยาวไกลแค่ไหนอยากให้มันอยู่กี่ปีก่อนที่จะนกจะบอกนะอาจารย์จะบอกว่าธุรกิจครอบครัวของบางประเทศเช่นโรงแรมอันหนึ่งของญี่ปุ่น ตระกูลเนี้ยตระกูลเดียวเนี่ย เขาทำธุรกิจโดยครอบครัวนั้นมา หนึ่งพันสี่ร้อย ปี อีกธุรกิจหนึ่งเรารู้จักกันดีคือคิกโคแมน ครอบครัวเดียวทำมาสี่ร้อยปีอาจารย์ถามว่านก มีความคาดหวัง มีวิสัยทัศน์ จะมองว่าธุรกิจของที่นกกับนิ้งจะทำด้วยกันเนี่ย ตั้งใจว่าจะให้มันอยู่ยาวนานแค่ไหน
ก็ถ้าเป็นเรื่องระยะเวลานกก็อยากจะอยู่ได้เป็นพันๆปีเหมือนกันนะคะ
คุณแม่
ผมว่าวันนั้นคุณนกก็อยู่ดูไม่ทันครับ
เป็นเป็นคำตอบที่โดนใจมากนะ งั้นอาจารย์จะขอเลือกแล้ว
เลือกใครครับ
ขอเลือก นิ้งค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวอาจารย์ไหนก็ดีครับมันเป็นการเลือกที่สวนกระแสทุกท่านเลยนะฮะ commentator เลือกคุณนกคุณผู้ชมในห้องส่งเลือกคุณนกเหล่าสมาชิกเลือกคุณนกทำไมอาจารย์ถึงเลือกคุณนิ้งครับ
คือว่าธุรกิจอันเนี้ย นกเองก็บอกว่าอยากจะให้มันอยู่ยาวนาน การสร้างแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยนะ แบรนด์ที่สร้างเนี่ยมีความยากลำบาก แต่ว่า ผู้บริโภคเนี่ย จะเข้าไปนิยมของที่มีทางเลือกหลากหลาย เมื่อกี้นี้นิ้งได้มีโอกาสเติม ว่านิ้งจะทำอย่างไม่เสี่ยง แล้วเมื่อเข้ามายังไงก็ตาม ตู้เนี้ย จะเป็นสินค้าหลัก แต่มันจะมีของแถมลูกกระจุกกระจิกกระจิกให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาเลือกได้มันจะมาเสริมแบรนด์มันจะสั่งมาสามตัวก็ได้ มาลองดูตลาดเท่านั้นนะถ้า ลูกทั้งสองหวังว่าธุรกิจจะยาวนาน อย่ารอถึงแม้ว่า Hako เนี่ยจะเพิ่งเพิ่งไม่กี่ไม่ประมาณปีเดียวนะ ตัดสินใจสร้างฐานแบบนี้ว่าสินค้าเราจะหลากหลายและการ outsource ไม่ใช่เรื่องแย่ ธุรกิจในประเทศทั้งทั่วโลกทุกวันนี้ outsource กันแล้ว outsource กันมากเป็นแนวทำธุรกิจสมัยใหม่แล้ววันนี้นะเพิ่งเริ่มทำมาประมาณปีหนึ่งมีประเด็นที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นอาจารย์อยากจะบอกว่า ลูกทั้งสองจบ marketing จบตลาดเหมือนกันลูกนะเพราะงั้นมีความมีความเห็นไม่ตรงกันประเด็นแบบนี้ให้หาความเห็นที่สามอย่างจะมีดรเอกชัยจะมีดรต้องอาจารย์หลายๆมาฟังหลายๆคนก่อนตัดสินเพราะเราสองคนเนี่ยดันมาเอกวิชาเดียวกัน แล้วต่อไปนี้ถ้าจะให้ธุรกิจนี้อยู่ยั่งยืนถึงพันปีนะดูหน้าคุณแม่ไว้ อาจารย์จะบอกว่า ลูกมองหน้าคุณแม่เลยในวันนี้นะ คุณแม่หันหน้าให้น้องนกกับน้องนิ้งดูหน่อย จำหน้าคุณแม่ไว้นะถ้าธุรกิจของลูกยิ่งเติบโตนะความขัดแย้งมันถ้าไม่เปิดใจคุยกันมันจะยิ่งบานปลาย แล้วหน้าของคุณแม่ก็จะเศร้าหมองลงได้ ในวันนี้อาจารย์เชื่อว่าเมื่อคุณแม่เดินมาคุณแม่ยังตัดสินใจจะเข้าข้างใครนั้นไม่ถูกแต่เมื่อน้องนิ้งเป็นรองแล้วคุณแม่เดินมาเข้าข้างน้องนิ้งนี่แหละหัวใจแม่ ธุรกิจครอบครัวเป็นอย่างนี้นะลูก เพราะฉะนั้นหวังว่าธุรกิจ Hako จะอยู่ถึงพันปี
ถามความรู้สึกของคุณนกก่อน ทุกๆคนเลือกเรามาหมดเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วประธานสูงสุดไปเลือกคุณนิ้ง
ก็ยอมรับนะคะก็นกก็ฟังเหตุผลของอาจารย์แล้วก็มีเหตุผลมากๆอะค่ะ คิดว่าเป็นอะไรที่เราควรจะรับฟังและทำตามค่ะ
นะครับเอาละมาที่คุณนิ้งครับผมเชื่อว่าอยู่ที่บ้านในการประกอบธุรกิจครอบครัวคุณนิ้งไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่ มาถึงตอนนี้ประธานสูงสุดเชื่อในแนวความคิดของเรา อยากจะฝากบอกอะไรกับ พี่นกครับ
ก็
ก็
มีอะไรในใจวันนี้ ผมเชื่อว่าวันนี้คุณคุณนิ้งต้องบอกแล้วเพราะว่ากลับบ้านไปคงไม่ได้พูดอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆ คุณนิ้งอยากจะฝากบอกอะไรคุณนกครับ
ก็ถ้าเหมือนที่ดูกันมาตั้งแต่เด็กๆกันนะคะก็อย่างที่พี่ชายบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย พี่สาวจะชนะ แต่ว่าเหมือนหลังๆพอได้มาเริ่มทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยก็โตๆกันแล้วนิ้งก็อยากขอบคุณพี่นกที่หลังๆเนี่ยเหมือนก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของนิ้งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ลงรอยกันบ้างแต่ว่า เหมือนเราก็เริ่มเปิดใจมากขึ้นโดยเฉพาะหลังจากรายการนี้
ครับ
ค่ะ
คุณนกอยากจะฝากบอกอะไรน้องนิ้ง
คืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนี่เถียงเป็นคอเป็นเอ็นเลยค่ะ จะไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่เลยเหรอนะแต่วันนี้เขามาเปิดใจจริงๆนะครับ
หลัก
จริงๆเถียงเยอะกว่านี้
อ้าวอ้าวยกที่หนึ่งย
เขารู้สึกแบบนี้จริงๆคุณนกอยากจะฝากบอกอะไร
หลังไมค์นี่เถียงกันมันเลย
อืม
ค่ะก็อยากจะฝากบอกว่าก็เวลาพูดก็พูดช้าๆหน่อยฟังไม่ทัน
โอ้นี่ต่างคนต่างพูดเร็วนะฮะอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับการประกอบธุรกิจในครอบครัวนี่นะครับมันย่อมมีปัญหาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่แล้วธุรกิจในครอบครัวในเมืองไทยนี่นะครับแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นธุรกิจครอบครัวเพราะฉะนั้นแล้วจะทำอะไรมันมีปัญหาอยู่แล้วแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเราต้องมาเปิดใจกันพูดคุยกันถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นในธุรกิจของเราอย่าลืมนะครับว่าต่างคนต่างความคิดแต่เป้าหมายเดียวกันนั่นคือความสำเร็จในการประกอบธุรกิจและก็ความสุขในการใช้ชีวิตแบบครอบครัวที่เขาเป็นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกทุกๆท่านเลยที่มาร่วมเปิดใจในรายการของเราแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณนกแล้วก็คุณนิ้งด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณนะครับรวมถึงต้องขอขอบพระคุณนะครับ commentator ทั้งสามท่านและประธานสุขสุขของเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่มาชมรายการของเราในห้องส่งนะครับขอบพระคุณครับ รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ทุกวันพฤหัสบดีนะครับทางททบห้าเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับคุณน้าเชิญเลยขอบคุณทุกท่านครับโอ้โห ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ไม่ค่อยแสดงความรักนะฮะ จะ take care เรานะฮะ เหรอจริงเหรอ เอากอดกันโชว์หน่อยโอ้ นกนิ้งเหรอนิ้งนกนิ้ง อ๋อหนูมาเลยนะนะฮะขอบคุณทุกท่านครับขอให้ความสุข ขอบคุณครับ
การทำงานร่วมกันนะครับของกลุ่มพี่น้องในธุรกิจครอบครัวก็เป็นสถานการณ์พิเศษ แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่มีโอกาสจะเกิดความขัดแย้งกันได้ง่าย เนื่องจากว่าคนเหล่านี้เนี่ยก็มักจะมีวัยใกล้เคียงกัน แล้วก็ในเชิงจิตวิทยาเนี่ยก็จะมีการแข่งกันให้คุณพ่อคุณแม่รัก ดังนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าไม่เตรียมตัวให้ดี คนในเจเนอเรชันนี้นะครับเวลามาทำงานร่วมกันแล้ว อาจจะขัดแย้งกันได้ ก็มีข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆว่า ถ้าหากกลุ่มพี่น้องต้องมาทำงานร่วมกันเนี่ยควรจะต้องทำอะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับ ต้องฝึกให้ทำงานเป็นทีมจะลดความขัดแย้งได้ ประการที่สองเป็นการตัดสินใจแบบชนิดที่ได้เหตุผล หรือว่าได้ข้อสรุปที่มีลักษณะร่วมกัน อาจจะหลีกเลี่ยงการโหวตก่อน เปิดใจรับฟังคนอื่นบ้าง อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจแบบ consensus นะครับ ประการสุดท้ายลองหันมาดูระบบ seniority บางครั้งเนี่ยการรู้จักเคารพผู้อาวุโสบ้าง พี่น้องที่ร่วมกันบริหารธุรกิจจะทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นครับ
เดี๋ยวนี้สินค้าออนไลน์นะมันไปเร็วมากนะคะถ้าเรามีแค่อย่างเดียวเนี่ยเหมือนมันมันตามคนอื่นเขาไม่ทันนะคะ
ครับ อืม
เราต่างทำคนละหน้าที่อะค่ะ ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปก็ไม่สามารถที่จะมีแบรนด์เหมือนทุกวันนี้ได้
การสร้างแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยนะ แบรนด์ที่สร้างเนี่ยมีความยากลำบาก แต่ว่า ผู้บริโภคเนี่ย จะเข้าไปนิยมของที่มีทางเลือกหลากหลายถ้า ลูกทั้งสองหวังว่าธุรกิจจะยาวนาน อย่ารอและการเอาท์ซอร์สไม่ใช่เรื่องแย่
ทำงานตลอด หกสิบ ปีเนี่ยไม่เคยแพ้ใคร ถ้าจะมาบริหารโดยคิดว่าเอายิมเด็กเล็กเข้ามาแล้วก็เอายิมเด็กเล็กขึ้นคงจะต้องลอยแพว่าคุณก็คงต้องเดินเอง
ผมก็เลยต้องการผุดแบรนด์ใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อที่ว่าเป็นการเรียกลูกค้าว่าง่ายๆเถอะ
ลาดองมีชื่อใครๆก็เดินเข้ามาอย่างนั้นไม่ได้อยู่ต้องทำการตลาดไปด้วย
อยากจะให้คุณแม่ยอมรับตรงนี้ครับ
ให้ชีวิตงดงามด้วยความรู้